สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ว่าที่ศาสตราจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคนแรกของภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับและตอนนี้อยู่ระหว่างการเสนอเรื่องเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนั่นเองนะครับจะไปพูดคุยกับว่าที่ศาสตราจารย์ตรีเนตร สาระพงษ์ครับอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ ครับอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงหน่อยครับในเบื้องต้นนี้ต้องต้อง ขออนุญาตมาพูดคุยกับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์นะครับเขารู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจนะฮะที่ สามารถ ยื่น ขอตำแหน่งทางวิชาการ แล้วก็ ผลออกมาในลักษณะที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็ พึงพอใจนะครับ
ครับข้อมูลที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นคนแรกของภาคอีสานนี้ ถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนวันนี้ขออนุญาตที่จะพูดคุยถึงความสำเร็จกว่าจะได้มาซึ่งศาสตราจารย์ให้หลายๆท่านได้ทำความรู้จักแล้วก็เผื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนด้วยนะครับอาจารย์ครับ เบื้องต้นคงมาพูดถึงเรื่องของการทำงานของอาจารย์นะครับกี่ปีครับกว่าจะได้มาถึงศาสตราจารย์
ครับ จริงๆผมใช้ช่วงเวลาอย่างละห้าปีนะครับ
อืม
กว่าจะได้ผศก็ประมาณห้าปี กว่าจะได้รศก็ประมาณห้าปี แล้วก็ขอศาสตราจารย์ก็ใช้ช่วงเวลาตรงนี้ประมาณห้าปีเหมือนกันครับ
พูดถึงปฏิบัติราชการหรือว่าทำงานที่ม.อุบลมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับประมาณ
เกือบยี่สิบปีอาจารย์พื้นเพที่ไหนครับภูมิลำเนา
ผมภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนภาคใต้นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โอ้ไกลเลยนะครับยังไง
ครับแต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้เวลาใครถามว่าเป็นคนที่ไหนก็มักจะตอบว่าเป็นคนอุบลไปแล้วนะฮะ
อุบลไปแล้วนะครับสร้างหลักปักฐานอยู่ที่นี่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึง ข้อมูลทางด้านการศึกษาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ครับผมก็จบปริญญาตรีทางกฎหมายนะฮะ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ปริญญาโทก็รามคำแหงนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไปสอบไล่เป็นเนติบัณฑิตไทยนะครับ แล้วก็ มีใบอนุญาตว่าความนะครับ หลักๆก็
อืม
ที่นักศึกษากฎหมายหรือคนเรียนกฎหมายเขาสอบสอบกันก็ก็สอบไล่ได้หมดครับ
ทำไมถึงได้มา ทำหน้าที่อาจารย์อยู่ที่ม.อุบลครับ
ครับจริงๆมหาลัยทางอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่นะฮะ แล้วก็ ผู้คนก็ใจดีนะครับ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ย พี่ชายผมเนี่ยก็ย้ายมาทำงานอยู่ทางอีสานนะครับ ก็ มาตามพี่ชายมา แล้วก็มาทำสวนยางมาซื้อที่ทำธุรกิจอยู่อยู่ทางนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ ถ้าพูดถึงความสำเร็จของอาจารย์นะครับสิบห้าปีหรือว่ากว่ายี่สิบปี ในการทำงานแล้วก็ได้ สูงสุดในตำแหน่งทางวิชาการนี้ก็คือตรงตามที่เราทำต้องการไว้ไหมครับ
จริงๆก็ตรงตามที่ที่คิดเอาไว้นะครับเพียงแต่ว่าบางช่วงเนี่ยอาจจะไปทำงานบริหารบ้างอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ทำให้ เขาเรียกว่าถ้า ความเร็วของการทำงานเนี่ยมันก็จะจะจะชะลอลงบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังคงรักษาระยะความสม่ำเสมอเอาไว้ได้ครับ
แต่ผมว่าไม่ธรรมดานะในตำแหน่งศาสตราจารย์ที่ที่อาจารย์ได้มาเพราะว่าถ้าทราบข้อมูลนี้ถ้าอีสานนี่เป็นคนแรกเลยแต่ถ้าทั่วประเทศนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยมากนะใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วศาสตราจารย์ไม่ว่าจะสาขาไหนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าถึงเปอร์เซ็นต์ไหมแต่ถ้าเป็นทางกฎหมายเนี่ยก็ หลักๆตอนนี้เท่าที่ทราบนะฮะก็น่าจะมีอยู่ที่สามมหาวิทยาลัยหลักก็คือ
อืม
ที่จุฬาที่ธรรมศาสตร์ที่รามอ๋อแล้วก็มีมหาวิทยาลัยทักษิณอยู่อีกอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะสภามีมติอนุมัติให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์นี่เป็นไงบ้างครับในส่วนของแต่ละภาคส่วนที่รู้จักอาจารย์มีมาแสดงความยินดีเยอะไหมครับ
ครับจริงๆคนที่เข้ามาแสดงความยินดีก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับเนื่องจากว่า ผมเนี่ยจะ ถูกรู้จักผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ
อืม
ทางช่องทางที่ผมทำสื่อเอาไว้นะครับแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยครับ
ค่ะ ศาสตราจารย์ที่อาจารย์ได้ ได้รับตรงนี้ในในสาขาไหนครับ
ครับในในสาขาของผมเนี่ยจริงๆมันมีเลขย่อยก็เรียกว่าเลข ที่กำหนดว่าเราจะเป็นศาสตราจารย์สาขาอะไรเนี่ยคือของผมเนี่ยเป็นกฎหมายสังคมนะฮะ
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยใน under ของกฎหมายสังคมเนี่ยมีกฎหมายแรงงาน
ครับ
นะครับซึ่งในความชำนาญของผมเนี่ยก็คือกฎหมายแรงงาน นะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนที่ใส่ว่าทำไมเป็นกฎหมายสังคมเนี่ยเพื่อให้ให้
ครับ
เขาเรียกว่าสาขาเนี่ยมันกว้างขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าความเจาะจงของผมแล้วเนี่ย ก็จะเป็นกฎหมายแรงงานนะครับ กฎหมายแรงงานเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันก็แตกแยกย่อยเป็นหลายสาขา
อืม
นะครับมีหลายฉบับนะครับ
ครับ
แม้แต่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ กฎหมายเขากำลังจะกำลังจะเขียนว่าไม่ให้กฎหมายคุ้มครองแรงงานมาใช้แต่ว่าสิทธิประโยชน์ต้องไม่ต่ำกว่ากฎหมายแรงงานนะฮะไอ้อย่างเงี้ยก็แปลว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็จะต้องเอากฎหมายแรงงานมาใช้เป็นมาตรฐานด้วยนะครับก็คือพูดง่ายว่าเราเลี่ยงที่จะไม่ศึกษากฎหมายแรงงานไม่ได้นะครับเพราะมันถูกใช้เป็นมาตรฐาน กฎหมายแรงงานมีหลายฉบับนะครับม
อ่าฮะคีรับ
กฎหมายคุ้มครองแรงงานกฎหมายแรงงานสัมพันธ์กฎหมายเงินทดแทนแรงงานเกษตรแรงงานประมงแรงงานในเรือพาณิชย์แรงงานในมหาวิทยาลัยเอกชนแรงงานในโรงเรียนเอกชนมีหลากหลายสาขามากครับแต่เพียงแต่ว่า concept หรือแนวคิดเนี่ยมันใช้ชุดความคิดที่คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดแตกแยกย่อยลงไปเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแล้วทีนี้ไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะจมอยู่กับไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็พยายามหาคำตอบ
อืม
ให้ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้
ข้อบทกฎหมายต่างๆ กฎหมายแรงงาน กฎหมายอะไรต่างๆ นี่ก็มีข้อกำหนดอยู่แล้ว อาจารย์มีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะมานำเสนอหรือว่านำมาเป็นผลงานวิชาการยังไงบ้างอะครับ
ครับคือกฎหมายเนี่ยไม่มีวันที่จะเขียนได้ละเอียดนะครับ
อืม
เช่นสมมติว่ากฎหมายบอกว่าให้ทำงานวันละแปดชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยคำว่าแปดชั่วโมงมันมีคำว่างานกะ
อ๋อ
อ่ะและกะไม่ใช่กะธรรมดากะคร่อมวันอีกเข้าสี่ทุ่มออกอีกวันหนึ่งเป็นหกโมงเช้าอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อ่ะไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องใช้การอธิบายจากนักกฎหมายแล้วก็มีคำถามว่า เอ๊ะ คำว่าวันเนี่ยมันมันนับตอนไหนกันแน่อย่างเงี้ยตัวอย่างนะครับแล้วก็
ครับ
หลายตัวหลายเรื่องเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาเกิดขึ้นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับผมยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ
ตอนนี้เรามีกฎหมายว่าด้วยการช่วยการเจริญพันธุ์นะครับ
ครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไข่อสุจิเนี่ยนะครับมาผสมกันแล้วก็ไปฝากกับผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้
อืม
ไอ้ผู้หญิงคนนี้ตั้งครรภ์แทนถามว่าผู้หญิงคนนี้มีสิทธิ์ที่จะลาคลอดไหมอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้น ที่ที่จะต้องถูกอธิบายถูกอธิบายโดยโดยนักกฎหมายแรงงานเหมือนกันครับ
โอ้แสดงว่ามีเรื่องราวหลากหลายมากที่จะนำมาเล่น หรือว่าอ่าไม่ใช่นำมาเล่นมามาถ่ายทอดนะครับ แล้วอาจารย์ครับผลงานที่อาจารย์นำมาเสนอขอนี่เป็นเอกสารงานวิจัยหรือว่างานวิชาการหรือยังไงบ้างตำรา
ครับ
มีส่วนไหนบ้างครับ
ครับจริงๆในส่วนของงานวิจัยเนี่ยผมได้ทุนจากสำนักงานกพนะครับ
อืม
อันนี้เราก็ไปศึกษาดูว่าการลงโทษของ ข้าราชการเนี่ย ที่กระจายอยู่หลายกระทรวงเนี่ยเกือบยี่สิบกระทรวงเนี่ย เขามีมาตรฐานโทษยังไงอย่างเงี้ยเราก็นำมามาคอมแพร์มาเปรียบเทียบให้เห็นว่า
อืม
แต่ละกระทรวงเนี่ยบางกระทรวงเนี่ย มีชู้เป็นชู้เนี่ยไล่ออกบางกระทรวงเนี่ยเอาแค่ปลดออกอย่างเงี้ยเราก็ทำการศึกษาวิเคราะห์เปรียบเทียบแล้วก็ทำการวิเคราะห์ว่าทำไมถึงถึงลงโทษไม่เหมือนกันอันเนี้ย
อืม ครับ
ก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่ งานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานที่ตอนยื่นขอเนี่ยผู้ทรงค่อนข้างจะ ชื่นชมกลับมานะครับแล้วก็เป็นงานที่มีความละเอียดสูงนะครับรวมแล้วน่าจะเกือบ สามพัน หน้า
โอ
นะครับ
้
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นงานที่ ทำร่วมกับสภาทนายนะครับเรื่องที่สามก็เป็นเรื่อง ที่ได้ทุนจากปปทนะฮะก็ไป ศึกษารูปแบบว่า องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเวลาเขาทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาทุจริตมีรูปแบบยังไง
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ได้ได้คำตอบออกมาแล้วก็ ผลงานก็ถูกนำไปใช้ในการออกแบบในการปฏิบัติงานของสำนักงานปปทด้วยครับ
อันนี้เป็นผลงานวิจัย ส่วนเรื่องของหนังสือตำราล่ะครับ
อันนี้วิจัย
ได้มีเขียนออกมาไหม
ครับ ส่วนตำราเนี่ยผม ใช้ตำราห้าเล่มนะครับ
โอ้
ก็คือกฎหมายคุ้มครองแรงงานกฎหมาย แรงงานสัมพันธ์ กฎหมายเงินทดแทนนะครับ อันนี้สองเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการอธิบายว่ากฎหมายคืออะไร
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นก็มีอีกสามเล่มนะครับ คือหลักกฎหมายในคดีแรงงาน หลักกฎหมายคดีแรงงานเนี่ยผมนำเรื่องที่ผมเขียนลงในเพจกฎหมายแรงงานทุกๆวัน
อืม
เอามารวมเล่มนะครับ แล้วก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าต่อยอดละ ก็คือจากเดิมที่เราคิดว่า
อืม
คุ้มครองแรงงาน แต่เราขยับตัวองค์ความรู้ของเราไปเป็นเอากฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยไปใช้กับการบริหารทรัพยากรมนุษย์
อืม
นะครับก็จะเป็นลักษณะของการขยับความรู้ขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวนะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์นำข้อมูลจากเพจ อ่า กฎหมายแรงงานนะครับ แล้วนำข้อมูลตรงนั้นมารวบรวมเป็นหนังสือตำรา รู้สึกว่าเป็น เป็นประโยชน์สองต่อเลยนะ ได้สองทอดเลยใช่ไหม
จริงๆแล้วการยิงปืนนัดเดียวเนี่ย
อืม
คิดว่านกตกลงมาเป็นฝูงเลยฮะ
โอ้โห
ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเวลา ผมสอนอยู่ในห้องเนี่ยผมก็จะใช้ iPad เขียน
ครับ
ทำเป็นวาดรูปทำเป็น My Mind Map อะไรพวกนี้ออกมาจากนั้น Mind Map ตรงเนี้ยเราก็ส่งไปจ้างเด็กวาด
อืม อ๋อ
เด็กก็วาดเสร็จปุ๊บก็ภาพนั้นเนี่ยก็จะมาอยู่ในหนังสือ
อ๋อ
ครับและจากนั้นตัวภาพนั้นก็ถูกโพสต์ลงไปในเพจ
ครับ
นะครับทีนี้พอโพสต์ลงในเพจปุ๊บเราก็เขียนความรู้ใต้ภาพ
อ๋อ
จากนั้นก็ไอความรู้นั้นเนี่ยก็เอามาทำเป็นหนังสือ
โอ้โห
ทีนี้พอคนสงสัยอะไรปุ๊บเนี่ยในเพจเขาก็แชทเข้ามาถามเราก็ได้บริการความรู้ไปด้วย
อ่ะ ครับ
ทั้งบริการผ่านเพจแล้วก็บริการที่ตอบแชทที่ที่เขาแชทถามเข้ามาครับ
แล้วก็อาจารย์ดูแลเรื่องของเพจดังด้วยนะครับ ที่เป็นเพจ กฎหมายแรงงาน
กฎหมายแรงงานครับ
ตรงนี้เจ้าของเพจเลยนะครับวันนี้ก็มาสัมภาษณ์ทั้งศาสตราจารย์แล้วก็เจ้าของเพจนะครับเพจนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ
มีผู้ติดตามเยอะไหมครับ
ครับเพจตอนนี้มีคนตามอยู่ประมาณ สี่แสน คนนะครับส่วน TikTok เนี่ยมีคนตามประมาณ
อืม
สองแสน คนครับตอนนี้ครับ
โอ้ อาจารย์ต้อง ต้องทำยังไง แสดงว่ามีเทคนิคเยอะมากนะ
ครับ
ในการให้ ให้คนเข้ามาดูเข้าถึงอะไรต่างๆ นี่ต้องเข้าใจในบริบท หรือว่าเนื้อหาที่เราจะถ่ายทอดออกไปใช่ไหมครับ
ครับจริงๆอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวมาก คือพอเราสมมติว่าเวลาเรานั่งนั่งเขียนงานนั่งค้น สมมติอ่านคดีเรื่องหนึ่งนะฮะอ่านคดีเรื่องหนึ่งอ่านเสร็จปุ๊บลงหนังสือแล้วก็ในขณะเดียวกันก็วางกล้องอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ย่อยตัวความรู้นั่นเนี่ยแล้วก็พูด พูดแล้วก็ตัดต่อลงใน TikTok
อืม
นะครับ นอกจาก TikTok แล้วเนี่ยมันก็จะกระจายไปตาม
โอ้
YouTube ทางทุกสื่อได้แล้วก็ไอ้บทที่เราพูดเมื่อกี้
อืม
ก็เอาไปเขียนลงในเพจ
ครับ
ไอ้บทนั้นเนี่ยก็ถูกย้อนกลับมากลายเป็นหนังสืออีก
อ่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า เรื่องเดียวแต่ว่า ถูกตีแผ่ไปทุกๆทางครับ พูดง่ายว่าการที่เรา อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ การอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางทีต้องปิดไฟนะฮะ พอปิดไฟเราจะเห็นดวงดาวเพราะฉะนั้นความรู้บางทีก็มาจากกลุ่มสหภาพแรงงาน
อือฮึ
มาจากตัวแทนฝ่ายลูกจ้าง มาจากฝ่ายบุคคล ความรู้ใหม่ๆที่ที่ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้เนี่ยก็มาจากคนเหล่านี้นะครับทีนี้พอพอเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็จะให้เขาวิดีโอคอลเข้ามาเล่าสูตรวิธีคิดเช่นสมมติจะยื่นข้อเรียกร้องเนี่ย เขาจะดูจาก อะไรสูตรคิดเป็นยังไงก็ให้วิดีโอคอลเข้ามาบรรยายให้เด็กฟังสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับทีนี้พอเรามีองค์ความรู้เสร็จปุ๊บนะครับเวลามีปัญหาต่างๆเนี่ย สื่อก็ก็จะสัมภาษณ์เราอย่างเช่นวันนี้นะครับวันนี้ผมจะต้องให้สัมภาษณ์ทางสื่อทีวีช่องหนึ่งนะครับก็มีคำถามที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ก็คือว่า บริษัทหนึ่งเนี่ยเอาเด็กเนี่ยไปฝึกงานไปฝึกงานเยอะแยะเลยนะครับสี่สิบคน เขาก็จะสัมภาษณ์ว่าไอ้การ เอาเด็กไปฝึกงานอย่างเงี้ย อยู่ในบังคับกฎหมายแรงงานหรือไม่นะครับ
ก็สามารถติดตามได้นะครับ แต่ขออนุญาตมาพูดถึงข้อมูลในความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ ก็คือ สิบห้า ปีได้มาซึ่งศาสตราจารย์นะครับ แล้วก็ ความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะพูดถึงหน่อยนะครับ ว่ามีส่วนไหนบ้างที่ทำให้เราก้าวมาถึงจุดนี้ครับ
จริงๆผมอยากขอบพระคุณตั้งแต่ ท่านอธิการนะครับท่านรองอธิการที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็รวมถึงคณะนะฮะคือพูดง่ายว่าเรา จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีผู้อำนวยความสะดวกหรือผู้สนับสนุนเหล่านี้นะครับดังนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยผมคิดว่าม.อุบลเนี่ย เราอยู่ในมหาวิทยาลัยที่มีสภาพแวดล้อมมี ก็เรียกว่าความเหมาะสมนะฮะที่จะทำให้ พืชพันธุ์ทางด้านความคิดเนี่ยเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญเลยลืมไม่ได้เลยก็คือว่า คนที่เป็นเจ้าของวัตถุดิบต่างๆนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยเราคิดไม่ออกหรอกครับถ้าเราไม่มีคำถามที่ถามเข้ามานะครับถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่มีคนที่สงสัยเข้ามานะครับผมคิดว่าคล้ายๆกับแพทย์นะครับเมื่อมีคนเข้ามาคลินิกเราทุกวันไหมเราตรวจวินิจฉัยทุกวันเนี่ย
อืม อ่า
ความชำนาญของเราการที่เราต้องศึกษาบางเรื่องที่เราตอบเขาไม่ได้ตรงนั้นเนี่ยอันนี้มันก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ จริงๆผม ไม่ได้มีสูตรอะไรมากนะครับถ้าเกิดว่าใครไปห้องสมุดคณะนิติศาสตร์ก็จะเห็นผมนั่งอยู่มุมเดิมทุกวัน หรือถ้าเกิดใครมาร้านกาแฟก็มักจะเห็นผมอยู่ในภาพและอริยบทเดิมๆแบบนี้ทุกวัน หลักปรัชญาชีวิตเนี่ยบางทีเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับปลูกเมลอนเนี่ย ตัดให้เหลือแค่ลูกเดียว บำรุงมันแค่ลูกเดียว ถ้าคุณอยากเป็นศาสตราจารย์ คุณอยากเติบโตทางตำแหน่งทางวิชาการก็ทำมันเรื่องเดียว อย่าไปทำเยอะนะครับ ลดความเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ความเป็นกรรมการโน่นนี่นั่นลงไป แล้วก็มาทำเรื่องเดียว simplify กับชีวิต ผมคิดว่าตรงนี้สำคัญมาก พอเราเราจัดการชีวิตตรงส่วนนี้ได้แล้วเนี่ย การที่เราจะขยับไปข้างหน้าก็จะต้องมีเขาเรียกว่ามีวินัยนะครับ
อืม
ความมีวินัยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราก็เริ่มต้นทำเรื่องยากๆ เดิมๆ ซ้ำๆ ทุกๆวัน ไอ้จุดเนี้ย มันก็ทำให้เราสามารถที่จะสะสมผลงานได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมมักจะประกาศกับเพื่อนๆอยู่เสมอว่าผมเขียนงานวันละหกแผ่น หกแผ่นกับผมเนี่ยอาจจะลงโซเชียลมีเดียบ้าง ลงหนังสือบ้างนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ทำโซเชียลมีเดียเนี่ยผมคิดว่าเขียนวันละสักสามแผ่นสามแผ่นเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยก็เกือบร้อยแผ่นเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขียนหนังสือ สักเล่มหนึ่งเนี่ยเอาดีๆเลยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมว่าสองเล่มเนี่ยก็สบาย แต่เพียงแต่ว่าสม่ำเสมอทุกๆวันตื่นขึ้นมาแล้วก็ จัดลำดับว่าอะไรที่สำคัญกับชีวิต แล้วก็ทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือเผื่อว่าใครที่ต้องการพูดคุยหรือว่าสอบถามข้อมูลมีช่องทางที่อาจารย์สามารถให้หลายๆคนได้ติดตามบ้างช่องทางไหนบ้างครับ
ครับจริงๆผมก็มีเพจกฎหมายแรงงานนะครับ ชื่อกฎหมายแรงงานเลยนะครับ TikTok ก็กฎหมายแรงงาน X หรือว่า Twitter ก็กฎหมายแรงงาน YouTube ก็กฎหมายแรงงานนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะฮะก็ชื่อตรีเนตรสารพงศ์นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ห้องสมุดคณะนิติศาสตร์นะครับ
อืม
ผมอยู่กับกฎ ที่เขาเรียกว่ากฎสองเท่าของ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปสู่ความเชี่ยวชาญอะไรได้เนี่ย หนึ่งหมื่น ชั่วโมงน่าจะไม่พอครับ ต้องคูณสองเข้าไปครับ
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนที่จะเข้ามาศึกษานะครับก็ต้องได้เรียนกับอาจารย์อย่างแน่นอนนะครับเชื่อมั่นได้เลยในส่วนของผู้ปกครองที่ ลูกหลานจะมาเรียนนะครับอาจารย์สอนพิเศษในรายวิชาไหนบ้าง
จริงๆแล้วผม ไม่ได้สอนแค่กฎหมายแรงงานนะครับ ผมขอสอนกฎหมายใหม่ๆก็ด้วยนะฮะ เช่นกฎหมายการเงินดิจิทัลนะฮะ
อืม
หรือกฎหมายว่าด้วยการซื้อขาย
ครับ
กฎการตีความกฎหมายแล้วก็ตรรกะทางนิติศาสตร์ทางกฎหมายด้วยครับ
โอ้โหหลากหลายมากนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์นะครับเดี๋ยวหากว่ามี ข้อมูลดีๆหรือว่าได้รับการ โปรดเกล้าจะขออนุญาตมาพูดคุยกับท่านแบบเต็มตัวเลยนะครับในส่วนของศาสตราจารย์ตรีเนตรสาระพงศ์นะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับ ครับลาไปก่อนนะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ